คุณคะหลังจากไปเที่ยวที่หนองคายมาแล้ว ไปสนทนาธรรมกับพระอาจารย์ อำเภอมะเฟือง ไม่ใช่ อำเภอท่าบ่อ ตำบลมะเฟือง บ้านมะเฟือง ที่หนองคายแล้ว วันนี้ วันแรก หลังจากกลับมาเมื่อวานนี้ ตอนนี้คุณสามี ต้องมา เขาเรียกอะไรนะ เป่าใบไม้ เพื่อให้ถนน ไม่มีใบไม้แล้วมันจะสวยงาม ข้างบนนี้ได้ปัด เป่าหมดแล้ว คุณดู เป่าหมดแล้ว ก็เลยสวยงามแล้ว เพราะว่าเราไม่ได้อยู่ เจ็ดวัน ใบไม้เยอะมาก กว่าคุณสามีจะ ปัดกวาดเสร็จ บอกว่าเยอะมาก แล้วก็ต้องเอาไปถมตรงนู้น ตรง เนี่ยเดี๋ยวจะพาไปดู ว่าเอามาถมแล้วมันเยอะ เขาบอกมันเยอะมาก แล้วต้นไม้นี่ก็คือต้นที่เขาชอบปลูกเอง ได้ผลมั่งไม่ได้ผลมั่ง แต่เขาชอบทำไง ออกกำลังกาย สำหรับวัยเกษียณ จะเจ็ดสิบ มิถุนายนนี้แล้วแหละ เนี่ย กวาดอีกแล้ว ทำเกือบสองชั่วโมงแล้วเนี่ย ตั้งแต่เช้าเลยอะ่ะ น่าจะตั้งแต่หกโมงมั้ง อันนี้น่าจะ แปดโมงกว่าแล้วอะ คิดว่านะ ยังไม่ได้ดู นาฬิกาเลย วันนี้วันที่สิบสองแล้ว พรุ่งนี้ต้องไปหาหมอ เพราะว่า จะไปขูดฟัน ไปอุดฟัน ก็เลย สงสัยยังไม่ได้ไปแล้วแหละ เพราะว่าต้องเข้ากรุงเทพ แต่ตอนนี้มาถึง Chonburi ตั้งแต่มาเมื่อคืนวานแล้ว พอกลับมาถึง ก็เก็บของ เก็บเสื้อผ้า เดี๋ยวต้องวันเนี้ย พักอีกแป๊บหนึ่ง แล้วก็จะถึงจะมา ทำความสะอาดเสื้อผ้า แล้วยังคิดในใจว่า ถ้าว่า ต้น ปี ถ้าได้ไป อีก ครั้งหนึ่งแล้วก็ไปนานเนี่ย ยังไม่รู้ว่าจะเอาใครปัดกวาดพื้นเลย ต้องหาคนแล้วแหละ จ้างเขามา ถ้าไม่งั้นมันจะไม่เลี่ยมแบบนี้ไงถนนน่ะ มันก็จะเลอะไปด้วย ใบไม้ที่ตกมาจากข้างบน เห็นไหมต้นไม้เยอะมาก เต็มไปหมดเลยอะ ใบมันก็จะเต็ม เมื่อกี้ลืมไปเนาะ มาถ่ายไว้ก่อนว่ามันใบไม้มันลงขนาดไหน คุณสาบอกว่าเยอะมาก ลืมไงมัวทำกับข้าวให้เขาเนาะ ก็กลัวว่าตื่นเช้ามาเขาเก็บกวาดตรงนี้เสร็จเนี่ยเขาก็จะหิว ก็รีบทำกับข้าวให้ ไม่ได้ไปไหน ไปข้างนอกหลายวันเนี่ย ปกติอ่ะเขาจะกินไข่ลวกไง เพราะว่าไข่ลวกมันบำรุง ไข่ไข่ไม่ต้องไข่ลวกหรอกไข่อะไรก็ได้บำรุงสมองเนาะ เออวันนี้ เอ่อวันก่อนไปวัด วัดป่าน่ะ ของ เอ่อพระอาจารย์ ซึ่งเป็น น้องพระ ของคุณสุดาพร เขาก็พอ ถวายเพลพระเสร็จ ก็จะเรียกทานข้าว คุณลมอ่ะเขาชอบทานข้าวของ พื้นบ้านไง รสชาติจะไม่แปลงเป็น อย่างอื่นเยอะเขาชอบรสชาติเดิมๆ โอ้โหแล้วก็มีไข่เจียวด้วยเพราะเราเวลาเราไปสั่งในร้านเนี่ยเราไม่เราไม่สั่งหรอกไข่เจียวเพราะที่บ้านเราทำอร่อยไงแต่ว่า เมื่อวานเนี้ยนั่ง วันก่อนสิไม่ใช่เมื่อวาน นั่งทานกับพวกพี่ป้าน้าอา ที่ที่วัดอ่ะ อุ๊ยมันอร่อยมาก ไข่เจียวอ่ะ ในวงอ่ะไม่มีคน เขาเขาคงเบื่อกันนะเนาะ ทีนี้เราไปอ่ะปกติเราอยู่บ้านเราเรามีไข่เจียวไข่ดาวไข่นู่นมีทุกวันไข่ต้องมีทุกวัน แล้วมันไม่ได้กินมาหลายเวลาไง ไข่เจียวเล่นคนเดียวเลยในวงอ่ะไม่มีใครเล่นเลยเออแต่คุณลมก็ก็จะแกงอ่อมแล้วก็ แกงอะไรที่เป็น พื้นบ้านน่ะของทางนั้นน่ะ คุณลมชอบไง เราก็ไข่เจียวแล้วก็ ผัดอะไร ผัดบรอกโคลี เออ ทางนั้นเขาก็มีไง เออก็เลยได้ทานแหละ เอาตอนนี้ได้กวาดแหละ เอาเข้าจริงอะคุณลมอะ ทำงานเงี้ยมือน่าจะด้านนะไม่เลย มือก็นิ่มนิ่ม งงว่าทำไมเขายังมือนิ่มอยู่เพราะเขาทำงานเยอะไง ไอ้อย่างเราอะมือนิ่มมันก็ปกติไงแต่ของเขาอะผู้ชายอะมือนิ่มนิ่มแปลกอะ แล้วเหมือนกระดูกมือเหมือนอย่างอ่อนนิ่มด้วยของเราแข็งกระด้างมากทั้งๆที่ไม่ทำอะไร ของเขามือนิ่มนิ้วนิ่ม อืม แปลก เขาใฝ่ที่จะ สู่ธรรมะอยู่นะ เคยขอบวชตอน อายุห้าสิบกว่าๆแล้วเราไม่มีลูกอะ่ะ ไม่ได้ปฏิเสธแต่บอกอ้าวแล้วจะทิ้งเราไปไหน <laughs> เราอยู่คนเดียวไหวไหมอ่ะไม่อยู่ไม่ได้เขาก็เลยไม่ได้ไปไง แต่ว่าช่วงหลังๆเนี่ย เขาก็สวดมนต์ภาวนาของเขาเรื่อยๆแหละ เขาก็พยายามดึงให้เรา ขยันสวดขยันทำอะไร เราก็ได้ระดับหนึ่ง แต่ว่าไม่ได้เคร่งเครียดเหมือนเขาไง เขาจะเคร่งเรื่องตรงนี้มาก อย่าว่าแต่ ตัวเขาเลย บอกคนอยู่ด้วยอ่ะ ก็ต้อง ปฏิบัติธรรมร่วมกัน บางทีเข้าในหมู่พวกเนี่ย เขานั่งดื่มไวน์กันอะไรกัน เราก็เออไวน์คงไม่เป็นไรเนาะ แล้วเราไม่เคยกินเราไม่รู้หรอก เราก็อยากลองไง เพื่อนส่งไวน์ให้เนาะ เผลอเพื่อน คุณลมก็ดึงไป ไม่ให้ดื่มเลยอะ่ะ ห้ามผิดศีลข้อห้าเด็ดขาด สิ่งที่เขาอยากให้เราเป็นคือเป็นโสดาบัน โสดาบันเนี่ยเขามีสามข้อ ยึดพระพุทธเจ้า เป็นสรณะ แล้วก็ห้ามระแวงสงสัยในพระพุทธเจ้า แล้วก็ศีลห้าข้อต้องครบ อีกอะไรอ่ะ อีกอะไรอ่ะ อีกอย่างหนึ่งอ่ะ ดูสิคุณลืมอ่ะ แค่สามข้อยังจำไม่ได้เลยอ่ะ แต่ศีลห้าข้อน่ะครบอยู่ละ แต่ข้อสี่เนี่ย มุสาเนี่ย ค้าขายอ่ะ มันก็มีเลี่ยงมั่ง เบี่ยงมั่ง แบบประมาณเนี้ยนะ แต่บอกโกหกเต็มๆมันไม่กล้าหรอก มันก็กระดากอยู่แหละ อืม แต่ถ้าเลี่ยงไปตรงนั้นนิดนึง ไม่ให้คนอื่นเขาเดือดร้อน มันก็เป็นไง โอเคเพื่อน ถ่าย พ่อบ้านเยอะแล้ว มาดัก ถ่ายลูกบ้านมา <laughs> ลูกบ้านอยู่ด้วยกัน เวลาเราไม่อยู่เขาก็อยู่ดูแล บ้านไปด้วยกันนี่แหละ กลายเป็น เครือญาติไปแล้ว ข้างหลังนี่ก็เหมือนกัน คือ ทั้งข้างหน้าข้างหลังเนี่ย อยู่กันมาสิบกว่าปีแล้วไง ก็รู้ใจกันแล้ว อืม คุณขาถ่ายให้คุณดูอีกแล้ว ไป รีสอร์ทมาไปโรงแรมมาเขาสวยงามมาก แต่ของเราอ่ะ มันไม่ได้ รีโนเวทเลยอ่ะ แค่นี้แหละคุณ ถ้าใครสนใจนะ มารับต่อช่วงเราหน่อย เพราะว่าเราอายุเยอะแล้วไง เราไม่สามารถจะ รีโนเวทได้แล้ว เราก็ขายตามสภาพ สนใจนะคุณ ศูนย์แปดสองแปด ห้าหนึ่งศูนย์ เจ็ดหนึ่งห้า โอเคนะ แค่นี้ก่อนนะคะ ต้นไม้เยอะมากคุณ ร่มรื่น เสียงนกร้อง เสียงกระรอกกระแต เจาะต้นไม้ดังกัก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  มีตลอด โอเค สวัสดีค่ะ